เมื่อมันมีรถยนต์มาก และมีมอเตอร์ไซค์ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะแย่งเนื้อที่กัน คุณรู้ไหมว่าอบตก็ดีอบจก็ดีเทศบาลก็ดี รัฐก็ดีหน่วยงานทั้งหลาย เขาคิดสร้างอะไรเพื่อสาธารณูปโภคในการเดินทางถนน เพราะคุณเริ่มจากความคิด ที่สร้างถนน ถนนไม่พอ ตอนนี้รถยิ่งเยอะยิ่งสร้างถนน ตกลงพอสร้างถนน อะไรครับมันจะตามมา รถยนต์มอเตอร์ไซค์ พอรถยนต์มาคับคั่งมอเตอร์ไซค์ก็มา เพราะว่ามอเตอร์ไซค์กินที่น้อยไปได้เร็วกว่า ไม่มีวันพอครับ คุณรู้ไหมว่ายุโรปใช้มอเตอร์ไซค์น้อยมาก Public Transport หรือการเดินทางสาธารณะในยุโรปหรือในหลายประเทศเขาดี และอีกอย่างหนึ่ง เอ๊ะทำไมเยอรมันไม่เห็นมีมอเตอร์ไซค์ นานๆจะมีคันหนึ่ง ก็มาเจอบางอ้อว่ามันหนาว